บ้างนะคะKid The Book for Kids นะคะ เนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยเข้ามา search หานะคะ Book for Kids เนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ด้านล่างเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าหนังสือ Book for Kids เนี่ยเราออกแบบสำหรับ อายุนะคะประมาณช่วงไหนช่วงวัยไหนนะเราก็สามารถที่จะมองหาหนังสือให้เหมาะกับแต่ละช่วงอายุ หรือว่าผลิตหนังสือออกมาให้เหมาะกับแต่ละอายุแต่ละวัยนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูหนังสือสำหรับเด็กอายุสัก8ถึง12 ขวบนะว่าเขาจะอ่านหนังสือออกมาประมาณแนวไหนนะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเด็กอายุเท่านี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะอ่านหนังสือออกแล้วนะก็จะมีในเรื่องของ detail นะคะในเรื่องของการอ่านเรื่องราวอะไรแบบนี้นะเป็นมากกว่ารูปภาพนะคะเราก็มาดูหนังสือ
หนังสือนิยาย หนังสือนิทานสำหรับเด็กบ้างนะคะ อันนี้ก็จะง่ายมาหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นหนังสือที่สำหรับเด็กใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมาก เป็นเหมือนนิยายสำหรับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือซีรีส์สำหรับผู้ใหญ่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นนิทานเรื่องสั้นๆนะคะ ที่ทำสำหรับเด็กอายุประมาณ 8-12 ขวบอารมณ์ประมาณนี้ก็คืออ่านหนังสือออกแล้ว เริ่ม มีหนังสือเป็นของตัวเองเล่มแรกแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็ พ่อแม่ก็อาจจะสะสมหนังสือหรืออาจจะซื้อหนังสือให้ลูกๆของเราเนี่ยอ่านนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ เป็นเรื่อง Jasper Magic Adventure นะคะ วันนี้เนี่ยพิมพ์ก็จะมานะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของ นิยายที่อยู่ด้านในก็จะมาใส่รูปด้วยนะคะ พิมพ์ใช้ตัวดีไซน์ ทุก layout ต่างๆนะคะ ผ่าน Canva หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้นิยายของพิมพ์เนี่ยสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยกันว่าทั้งหมดเนี่ย เมื่อออกแบบเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเค มีนกฮูกด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะ search หาเนาะนกฮูกเนาะนะคะ จะ search หาเป็น นะคะ จะ search หาเป็นแบบรูปนกฮูกนะคะ โอเค พิมพ์ก็อยากที่จะ ได้นกฮูกมาตกแต่งในหนังสือนิยายของพิมพ์เนาะ โอเค แต่จะเลือกเป็นตัวนี้ก็ต้องลองดูนะว่าเป็นนกฮูกออกมา โอเคพิมพ์ก็ได้นกฮูกมาประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็นิทานก็ต่อเนื่องไปนะคะ ก็บอกว่ามีแบบนกฮูกแบบ เกาะอยู่บนต้นไม้นะคะโอเค ต่อไปนะคะ เราก็ดีไซน์เพิ่มเติมนะ รูปนี้พิมพ์ไม่ค่อยชอบพิมพ์เอาออกละกันนะคะ ก็จะอยากได้เป็นธีม forest นะคะ ก็คือธีมป่านั่นเองเนาะ ก็ search หานะ แล้วก็อยากได้เป็นแบบเหมือน อยากได้เป็นแบบรูปภาพนะคะ รูปภาพป่านั่นเองเนาะ อันนี้ก็ดูน่ากลัวมากไปนะคะ สำหรับใครที่ใช้ Canva Pro เราก็เลือกแบบ ที่มันสติ๊กนะคะ ที่เป็นแบบ อันนี้ก็น่ารักไปเนาะ ก็เลือกรูปป่านะคะ ก็คิดว่าแบบไหนแบบนี้ อารมณ์ประมาณนี้แหละ แล้วก็พยายามหารูปแล้วก็ให้เหมาะกับเส้นของละครหรือว่าของนิทานของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์นะคะ6คูณ9นิ้วนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นไซส์6คูณ9นิ้วเนาะ ก็ได้ใส่ พวกแบบเหมือนรูปภาพประกอบนะคะ นิยายเรื่องนี้เนาะ ก็จริงๆแล้วสามารถที่จะทำให้มันมากกว่า 29 หน้าหรือ 28 หน้านะ ก็สามารถทำให้เยอะกว่านี้ได้นะคะ โดยการแบ่งเป็นตอนๆสั้นๆ แล้วก็ใส่เป็นเรื่องราวตามภาพเนาะ อันนี้ก็ให้ทุกคนไป ลองใช้แล้วก็ลองทำด้วยตัวเองหรือว่าลองเพิ่มเติมในส่วนของการตกแต่งหรือการออกแบบหรือการแม้แต่เพิ่มเนื้อหาลงไปในเล่มนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพิมพ์จะจัดทำนะคะให้ฟรีสำหรับคนที่เป็น Member หรือว่าคนที่ซื้อนะคะ คนที่ซื้อ template นะคะ หรือซื้อ Product ที่เป็น POD นะคะ พิมพ์จะมีไฟล์นะคะที่พร้อมใช้นะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถกดดาวน์โหลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดดาวน์โหลดพร้อมใช้ที่เป็นแบบ PDF แบบนี้เนาะ
เพลตตัวอย่างแบบนี้นะคะ
นะลอง
ตอนนี้นะพิมพ์มีทั้ง no content low content และนิทานเรื่องสั้นสำหรับเด็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าถึงนะคะ ทั้งไฟล์ที่เป็นแบบ PDF นะคะ และไฟล์ที่เป็นแบบแก้ไขนะคะ แล้วก็มีหลายไซส์ด้วยกันนะ ให้คุณเนี่ยได้เข้าไปต่อยอดผลงานทำหนังสือของคุณด้วยโปรแกรม Canva โปรแกรมที่ง่ายที่สุดใน 3 โลกนั่นเองนะ และก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟล์พร้อมใช้ที่คุณสามารถที่จะอัปโหลดนะคะลง Amazon ได้เลย หรือคุณจะเข้าไปแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหานะ เพื่อทำให้ไฟล์เนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนังสือนิยายเรื่องสั้นนะคะ Jasper Magic นะคะ Adventure ตัวนี้นะ ก็มีหลายไซส์ด้วยกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อคุณกดเข้ามาในลิงก์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะลิงก์เข้ามาในหน้า Canva แล้วก็ออกแบบแก้ไขนะคะ เนื้อในได้เลยนะ คุณจะต่อเติมเพิ่มเติมหรือจะลงในเรื่องของรูปภาพหรือว่าสีสันต่างๆ ประกอบบท ละครเรื่องนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณจะเซฟแล้วก็อัปโหลดไฟล์นี้นะคะ ลงใน Amazon เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์พร้อมใช้ที่ให้คุณเนี่ยสามารถเข้ามาต่อยอดนะคะ ก็ใครสนใจนะ เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่างที่บอกไฟล์นี้ก็จะมี no content low content และก็จะมีไฟล์เรื่องเล่า story สั้นๆแบบนี้นะคะ ให้คุณเนี่ยได้ไปต่อยอดขายสินค้านะคะ บนตลาด Amazon นั่นเองนะคะ วันนี้พิมพ์ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงไฟล์ตัวอย่างเหล่านี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ทำอาชีพที่เป็นแบบ digital seller นะคะ บนตลาด Amazon หรือว่าจะเป็นนักเขียนหนังสือหรือนักออกแบบหนังสือนะ ก็ทำกันได้ง่ายๆนะคะ บนแพลตฟอร์ม Amazon KDP นั่นเองนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ใครสนใจคอร์สหรือสนใจโปรโมชั่นต่างๆ หรือว่าสนใจ product ตัวนี้นะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย